สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาด คลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ
เวลาทำให้คนเรามาพบกัน แต่เวลาก็ทำให้เราสามารถเลิกคบหรือแยกออกจากคนคนหนึ่งได้เหมือนกันครับ ซึ่งถึงแม้จะยังมีความผูกพันเชื่อมต่อเอาไว้ หากแต่ในระยะเวลาตลอดมา อีกฝ่ายกลับมีพฤติกรรมที่ไม่ดีมาโดยตลอด แล้วเราควรจะทำอย่างไร ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู ห้า เหตุผลชี้ชัด คุณควรเลิกคบกับเขาได้แล้ว นำเอามาให้คุณหนุ่มสาวได้ดูกัน มันน่าจะถึงวาระที่คนสองคนต้องแยกจากกันได้แล้วหรือยัง ตามไปดูกันครับ ข้อที่หนึ่ง คนคนนี้ทำให้คุณเสียใจซ้ำซาก หากระยะเวลาที่ผ่านมาคุณร้องไห้บ่อย เจ็บปวดหัวใจหนักหลายครั้ง เพราะคนเดิมๆขอให้ลองถอยห่างจากเขาออกมาสักก้าวหนึ่งก่อน ทบทวนดูสิครับว่าสิ่งที่เขาทำให้คุณเจ็บช้ำใจนั้น เป็นสิ่งที่เขาตั้งใจจะทำหรือเปล่า เมื่อเขารู้ว่าทำให้คุณช้ำใจ เสียใจ เขามีท่าทีอย่างไรบ้าง มีการปรับปรุงอะไรให้ดีขึ้นบ้างไหม หากสรุปผลออกมาว่าไม่ ก็อาจจะต้องโบกมือบายบายขอลาดีกว่าครับ ข้อที่สอง คนคนนี้ชอบมองคุณในแง่ร้าย หลายครั้งที่คุณพยายามเข้าหา หลายครั้งที่คุณพยายามทำดี แต่หากเขาคนนี้กลับมีท่าทีหวาดระแวงคุณตลอดเวลา ไม่เคยให้ความไว้วางใจ ทั้งๆที่คุณเองก็ทุ่มเทความจริงใจให้ไปหมดแล้วเต็มที่ ก็เดินถอยออกมาดีกว่าครับ อย่ายื้อคบต่อไปให้เหนื่อยเลย เพราะมันมีแต่จะอึดอัดสร้างความลำบากใจ ไม่สบายใจทั้งผู้รับและผู้ให้นั่นแหละครับ ข้อที่สาม คนคนนี้ไม่เคยมอบสิ่งดีๆให้คุณ ไม่ว่าคนเราจะคบกันด้วยสถานะอะไร ก็ควรต้องมอบความจริงใจใส่ใจให้ใจกันและกัน หรืออย่างน้อยๆ ก็คิดดีทำดีให้เสมอ แต่ถ้าที่ผ่านมาคนคนนี้มีแต่สร้างความเจ็บช้ำ ทำร้ายความรู้สึกของคุณทุกรูปแบบ โดยไม่เคยสนว่าคุณจะรู้สึกอย่างไร แถมบางทียังดูสนุกสนานที่ได้ทำร้ายคุณด้วย คนแบบนี้นะหรอที่คุณควรจะให้ใจเขาต่อไป มองดูดีๆ ที่คุณทนอยู่แบบนี้ก็ไม่ต่างอะไรจากกระโถนรองรับอารมณ์ของเขาเลยแม้แต่น้อยครับ ข้อที่สี่ คนคนนี้เปิดเผยความลับของคุณ จริงอยู่ว่าความลับไม่มีในโลก แต่เพื่อนที่ดีคู่คิดที่ดีที่คุณไว้วางใจเล่าเรื่องความลับของคุณให้ฟัง แล้ววันหนึ่งเขานำความลับของคุณไปเปิดเผย โดยไม่เอ่ยปากถามไถ่จนทำให้ชีวิตของคุณต้องพบเจอแต่ความยากลำบาก การกระทำเช่นนี้ย่อมไม่ดีแน่ๆ ไม่ใช่การกระทำที่หวังดีต่อคุณเลยสักนิดครับ ข้อที่ห้า คนคนนี้มีแต่สุขร่วมเสพ เวลาที่คุณมีความสุขคุณจะมีเขา แต่เวลาที่คุณมีความเศร้า เขากลับไม่เคยอยู่ และปล่อยให้คุณเผชิญกับปัญหาร้อยแปดพันเก้าด้วยตัวเอง โดยไม่คิดจะแยแสอะไร หากคนคนนี้ที่อยู่เคียงข้างคุณ ไม่เคยแสดงออกถึงการช่วยเหลืออะไรเลย มีแต่ขอร้องให้คุณช่วยเหลือเขาอยู่ฝ่ายเดียว คุณก็ควรหยุดคบเขาเป็นเพื่อนคู่คิดไปเลยดีกว่า อาจจะพอกินเที่ยวร่วมกันได้ แต่หากจะหวังฝากผีฝากไข้ในอนาคตก็คงไม่รอดแน่ๆครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับ ห้า เหตุผลชี้ชัด คุณควรเลิกคบกับเขาได้แล้ว จากทุกข้อที่ได้กล่าวมา คุณหนุ่มสาวที่เป็นคู่รักกัน ก็ควรทบทวนดูอีกทีว่าคุณควรมีเขาคนนั้นที่ทำกับคุณแบบนี้ไว้กับคุณจริงๆ หรือเปล่าครับ
และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก ดับเบิลยู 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 ดอท แก๊งบิวตี้ ดอท คอม ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ